สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่จะมาสาธิตการใช้คมแฝกนะครับ ซึ่งเป็นวิชาเดียวกับวิชาดาบสองมือ วิธีใช้นะครับก็จับสองมือเนี่ยแหละครับ มีต้องมีเชือกด้วยนะครับ เพราะว่าจะลื่นหลุดมือได้นะครับ อ่า ก็ไปหาซื้อกันมานะครับ ไม่กี่ตังค์หรอกครับ ประมาณไม่น่าเกินห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็เอามาร้อยเชือกเอง แล้วก็เอามาใส่ข้อมือแบบนี้ ท่าแรกนะครับ ก็คือท่าเปิด ยืน สี่สิบห้า องศากับข้าศึก ซ้ายเป็น การ์ดเป็นตัวป้องกันนะครับ ขวาก็เป็นตัวทำร้าย ตัวทำตัวเข้ารุกนะครับ เข้าตี ง่ายๆครับ อ่า ย่อเข่านิดนึง ประมาณนี้ วิธีใช้นะครับก็ มือซ้ายเนี่ยกันกันไว้ ด้านซ้ายเนี่ยกันไว้ ด้านขวาเนี่ย จะจะตีตรงไหนก็ตีครับ จะตีกระบาลก็ตี นะครับ วิธีตีก็ก้าวเท้าไปตีนะครับ อ่า แล้วก็ถอยอย่างนี้ จะ กระทุ้งท้องก็ กระทุ้งแบบนี้ จะตีขาก็ เอาเดี๋ยวเข้าโทรศัพท์นะครับ ก็ตี จะตีตรงไหนก็ตีครับ จะตีหัว ก็ ตี ซึ่งก็ อาจจะท่านอาจจะติดคุกได้นะครับ เพราะว่าคงจะถึงตายครับ อ่ะท่าแรกแค่นี้ง่ายๆก่อนครับ ยังไงครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ